สวัสดีทุกท่านนะคะ มาเจอกับหนูเช่นเคยกับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูได้กุ้งต้มน้ำปลานะคะ มานะคะทุกคนทุกท่าน ใครเคยกินบ้างกุ้งต้มน้ำปลา มันก็คือกุ้งต้มนั่นแหละนะคะง่ายๆ มันหัว ซดหัวก่อนเลย <laughs> กุ้งเก่านะ <laughs> ดูจากความหัวก็รู้แล้ว มีเปลือกนิ่มเปลือกแข็งนะคะ แต่ขายราคาเดียวกันมันเป็นกุ้งเขาปนมา ถามว่าดีไหมไม่ดีหรอกนะ มันไม่ดีแบบก็คือ หนูก็พอจะรู้ในส่วนหนึ่งนะ เกี่ยวกับการค้าขายของพวกนี้เนาะ ถ้าเป็นเปลือกแข็งอ่ะ มันก็จะอีกราคาหนึ่ง ถ้าเปลือกนิ่มก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ คือราคาจะถูกกว่า แต่อันเนี้ยเจ้าเนี้ยก็เอากุ้งไซส์รวมมาปน เอ้ยไม่ใช่ เอากุ้งปนมารวมเนี่ย เปลือกนิ่มกับเปลือกแข็ง น้ำจิ้มแซ่บมาก โหระพา มันนัวค่ะ นัวน้ำปลาด้วย กุ้งหวานด้วย หวานหวาน หนูชอบกินขาข้างล่างเขาอะเนี่ย ตรงเนี้ย มันเป็นน้ำต้มน้ำปลานะคะ โอ้ยนัว น้ำจิ้มก็แซ่บ น้ำจิ้มปั่นเองค่ะ นั่นฟ้าร้องหึมๆฝนมาเลยนะตกหนักแน่ๆเลยคืนนี้ เขาปนกุ้งนิ่มมาเยอะค่ะ น้ำจิ้มฉ่ำๆจิ้มให้ดู เห็นไหม ทุกคนอาจจะเห็นอยู่แล้วแต่ตาหนูมองไม่เห็น <laughs> ลืมเอาช้อนมาซดน้ำจิ้ม มันมาก ฝนตกทุกคืนค่ะ ช่วงนี้นะ จะตก ปลอยๆช่วง หัวค่ำ แล้วก็จะเริ่มหนักตอนประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะ3 คืนก่อนโอ้โหตกช่ำเลย ตกกี่ชั่วโมงไม่รู้5 ทุ่มยันตี 2ดีที่เขตหนูน้ำไม่ท่วมนะเขาไม่ได้แบบตกแบบกระหน่ำแบบแรงสุด แต่ตกแบบเนี้ย ตกเม็ดใหญ่แต่ตกเรื่อยๆไม่ได้แบบกระหน่ำเพ่มลงมาเลย แต่หลายชั่วโมง เมื่อคืนตกประมาณช่วง5 ทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนตกประมาณ10 นาทีแล้วก็หยุด แล้วก็ไปปล่อยตลอดค่ะ เมื่อคืนน้องวินมอเตอร์ไซค์บอก แถวเทพประสิทธิ์ใกล้ๆจอมเทียน ตกจนน้ำท่วมเขาวิ่งรับส่งลูกค้า แต่ที่นี่ตกประมาณ10 นาที พัทยาใต้เนี่ย กุ้งมันนิ่มอ่ะ แกะเปลือกลำบากเนี่ย <laughs> สะเทือนเลย เดี๋ยวหนูต้องรีบปิดคลิปแล้วค่ะ ขนาดหนูอยู่ชั้น 4 นะเนี่ย ห้องหนูสะเทือนเลยนะ กระจกสะเทือน กินขากุ้ง หางกุ้งนิ่ม โอเค หนูลาทุกคนทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ สำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝนตกฟ้าลง